นอกจากจะหารือถึงสถานการณ์บ้านเมืองร่วมกันแล้วนะครับ การประชุม 5 องค์กรที่ถูกเรียกว่าแม่น้ำ 5 สายในวันนี้ เป็นที่คาดการณ์กันว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.จะมีคำสั่งเพิ่มเติมต่อการร่วมกันจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และน่าจะมีการทำความเข้าใจต่อกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราว การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยนะครับ ติดตามจากคุณดวงทิพย์เยี่ยมพบครับรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาล คุณดวงทิพย์เชิญครับ
การประชุมแม่น้ำ5สายครั้งที่ 6 ในวันนี้นะคะ จะเน้นการหารือในประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในบ้านเมืองค่ะ ทั้งการร่างรัฐธรรมนูญ การแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราว การจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ รวมไปถึงการดูแลความสงบเรียบร้อยในขณะนี้ค่ะ ก่อนการประชุมแม่น้ำ5สายในช่วงบ่ายวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคสช.ได้พบหารือกับกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ เพื่อรับทราบปัญหาและเพิ่มความร่วมมือในการพัฒนาอุตสาหกรรมด้านยานยนต์ ส่วนการประชุมแม่น้ำ5สายจะเริ่มขึ้นในเวลา 13:30 น.และคาดการว่าจะเสร็จสิ้นไม่เกิน 16 นาฬิกาโดยนับเป็นการประชุมแม่น้ำ5สายครั้งที่ 6 หลังรัฐบาลและคสช.โดยครั้งนี้นะคะเป็นการเชิญตัวแทนของแม่น้ำ5สายทั้งคณะรัฐมนตรี คสช.สภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช.สภาขับเคลื่อนเพื่อการปฏิรูปประเทศ หรือสปท.และคณะกรรมการรัฐธรรมนูญ หรือกรท.เข้าหารือ และแม้ว่าตามปกติการประชุมแม่น้ำ5สายจะไม่ได้กำหนดวาระที่ชัดเจน แต่โดยส่วนใหญ่นะคะจะเน้นหารือในประเด็นสำคัญ และการขับเคลื่อนงานให้เป็นไปตามรถแมพของคสช.และตามจังหวะเวลา ซึ่งการหารือในวันนี้นะคะคาบเกี่ยวกับการเสนอความคิดเห็นของรัฐบาล ในเรื่องของสวสรรหาช่วงเปลี่ยนผ่าน 5 ปี ที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ ทั้งจากฝ่ายการเมือง กลุ่มวิชาการและนักประชาธิปไตย ดังนั้นนะคะนอกเหนือจากการติดตามงานทุกภาคส่วนนะคะเพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรคแล้ว คาดว่าที่ประชุมแม่น้ำ5สายจะต้องหารือถึงแนวโน้มความเป็นไปได้ของข้อเสนอนี้ค่ะที่จะมีการบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และเป็นที่คาดการณ์ค่ะว่าจะได้รับฟังความเห็นจากทั้ง5ฝ่ายต่อข้อเสนอนี้ โดยเฉพาะความเห็นจากกรท.โดยนายมีชัยฤชุพันธ์รวมถึงการรับฟังข้อเสนอแนะและความเห็นที่เกี่ยวกับการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติให้มีความเหมาะสมในช่วงเปลี่ยนผ่าน เนื่องจากร่างพรบยุทธศาสตร์ชาตินะคะได้ผ่านความเห็นชอบของสปท.และเป็นที่คาดการณ์ว่าจะเข้าสู่ครม.ในเร็วๆนี้ พร้อมกันนั้นนะคะน่าจะเป็นการใช้โอกาสนี้ร่วมพิจารณาร่างพรบการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่น่าจะเข้าสู่การพิจารณาของครม.ในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็น่าจะเป็นการทำความเข้าใจประเด็นที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญชั่วคราวกรณีหลักเกณฑ์และวิธีการทำประชามติซึ่งสนช.กำหนดจะพิจารณาในวันที่ 10 มีนาคมนี้ ทั้งนี้นะคะด้วยประเด็นการหารือทั้ง 3 ประเด็นที่ยึดโยงกับรถแมพคสช.แล้วยังเป็นที่มาของการประชุมแม่น้ำ 5 สายเพื่อร่วมกันประเมินและสรุปภาพรวมของสถานการณ์บ้านเมืองทั้งกลุ่มสนับสนุนกลุ่มคัดค้านการเคลื่อนไหวต่างๆเพื่อร่วมกันกำหนดแนวทางการดูแลความสงบเรียบร้อยและการใช้กลไกของกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยหรือกกรรส.ค่ะ ครั้งนี้อีก1ชั่วโมงข้างหน้านะคะการประชุมก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งในช่วงทันข่าวค่ะ
ขอบคุณครับคุณดวงทิพย์ครับ